สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีใหม่ก่อน <laughs> ว่าหันลูกสาวโทรมาจ้ะ กำลังสตาร์ทวิดีโอพอดีเลย นี่จ้ะ อยู่ไกลโพดบ่ คิดว่าน่าจะไกลเติบอยู่ นี่ พี่น้อง เห็นแต่มือ เห็นแต่มือหลาย ก็อยากให้เห็นหน้าเห็นตานำเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็อยากเห็น หน้าตาเป็นอย่างไรเพิ่นว่า หน้าตาก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย หน้าบ่งามดอก <laughs> หน้าบ่งามแต่หาเห็ดหมานซะเด้พี่น้อง ถ่ายคลิปก็บ่เป็น เพิ่นว่าลายหน้ากล้องเจ้าลายจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติจ้ะพี่น้อง บ่เครียดดอก ขอบคุณหลายๆ ก็พยายามปรับปรุงพี่น้อง อันนี้เอาขาตั้งกล้องอันใหญ่มาเด้เนี่ยพี่น้อง ตาก็เหลียวหาเห็ด ปากก็อยากเว้านำพี่น้อง แต่ว่าตาก็อยากเหลียวหาเห็ด ลุยกันต่อพี่น้อง ใส่เสื้อสีดำก็เลยต้องเอากระเป้สีแดงมาใส่ทางหลังจ้ะ ย้านเพิ่นมาล่าสัตว์ แต่ว่าเพิ่นน่ะทันได้ถึงหน้าล่าสัตว์ดอก ตั้งแต่ว่ากะซุมเพิ่นยิงหมูป่าเนาะ เพิ่นยิงได้จ้ะ ลุยๆ จ้ะพี่น้อง ไป เว้าหลายยายห่า
Titta där vad jag hittade en matta här, ja.
<laughs>
Liten matta.
Gå upp där, jag såg också. เทิงๆ นั่นล่ะ <laughs> ฉันอยากเห็นเองเด้อล่ะเพิ่นว่า เริ่มกะต่าใหม่อีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยว นะ ตัดเห็ดสไตล์ฝรั่งนิดนึงนะคะ พุ้นเด้ เจ้าน็อต บ่ออกความได้ได้คันตะแลน Vänstern. Vänstern inte kantarell där eller?
Var?
Den upp där.
Upp här?
Nej, titta och fram mot dig, där, titta kantarell eller? โอ๊ย น่ะ
Bara lura mig.
ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ถุงหมกถุงมือก็ใส่บ่ได้แล้ว เอาหลาย พี่น้อง ป่านี่ บักหลายเลย เสื้อแขนยาวก็บ่เอาพี่น้องเอ้ย เห็นดอกหนึ่ง Ja, här. Jag kan plocka baka också. Jag promenera titta. พี่น้อง Ja, stora. พี่น้อง พี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง งามหลายจ้ะ โอ้ย มียุงแม่ บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวอีกแล้ว อย่าตอมฉัน Jag önskar dig jättevarm.
Det är ju de alla gamla kvistar som man går på. Har du varit bort den vägen och tittat också?
Nej, promenera, titta.
Men har du varit där?
Kolla din telefon först, bä. Jag plockar snabbt. นี่ผู้ใดว่าข้อยเก็บเห็ดบ่ไว สิเอาอยู่เด้อนะพี่น้อง บ่ได้ปลา บ่ได้ปลา บ่ได้ไป สิเอาอยู่ สิเอาอยู่ แต่ว่ามันเต็มข้อมือ สันดอกว่า นั่นเห็นบ่ เต็มข้อมือ พี่น้อง สิกลับไปเอาอยู่จ้า อยู่ดมหอคอมแม่ พี่น้อง ว่าน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นไหม เห็นไหมคะ หม่องละดอกสองดอกบ่เก็บเด้อพี่น้อง มาหม่องจุเลยป๊าด ซองอีกกะเหลืองอึบฮึบอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อเช้าใส่ถุงมืออย่างระเบียบเรียบร้อยเลยพี่น้อง มันฮ้อนหลาย เอาบ่ได้เลย เห็นบ่นะ มือตำกล้องอีกแล้ว สิปิดหน้ากล้องเลยพี่น้อง เก็บเอาอยู่เด้อสองดอกนะ อย่าว่าเด้อ เห็นดอกเห็ดพี่น้อง กำหนึ่งพี่น้องนี่ Ja, den ena backar det jättemycket. Bakom jag här. เก็บหม่องนี้ให้เบิดก่อนเจ้า เก็บบ่เบิดแม่ แล่นแต่นำก้นเมียแม่ มาแล้ว เซาหึบๆ มาแล้วพี่น้อง นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง จักได้คลิปสั้นให้คลิปยาวบ่ พ่อใหญ่ กะต่านี่ก็ได้ รอบนี้ก็ได้ส่ำนี่ละจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ
Hämta bilden då.
Bilen kan inte gå.
Ja.